ทดสอบทดสอบ โอเค Hello my friends ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม King of Fighters All Star อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เกม collabo กับ The Seven Deadly Sin อนิเมะชื่อดังที่เรายังไม่ได้ดู เพราะว่า ไม่มีเวลาดูนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวแบบเล่นเล่นไปก่อนแล้วค่อยไปดูย้อนหลังก็ได้นะ แต่ตอนนี้เรามีเป้าหมายแล้วสองคนก็คือสองคนนี้ค่ะ Hello พี่บิลลี่ สวยเหมือนเดิม ว้าว collabo มาใหม่เนาะ fighter มีใครบ้าง มีแทบทุกคนอะ <laughs> โอ เค มันจะมี fighter แจกตัวหนึ่งนะคะ น้องคือ Master ลงเตียเมดิโอดัส คือเรายังไม่เคยดูเมะเรื่องนี้นะ แต่แบบอยู่ใน plan โอเค ก่อนที่เราจะไปสุ่ม เราต้องเก็บตังค์สุ่มก่อนนะคะ เคลียร์ Story Stage 5 ครั้งไป <laughs> ท่าสวยอ่ะ เราจะมาฝึกใช้เคกันก่อน เพราะว่าไม่ถนัด สายป้องกันแบบความเร็วขนาดนี้ เคเบามากเลย แต่นิดเดียวก็แบบพุ่ง
くだらねえ。 You win! Go!
舞い上がれ、僕の炎。
แบบกำลังจะปั้นเด็ก <laughs> จ้ะ
ちも。
อุ้ยความแบบ passive ของนางแบบเลิศมาก เคลียร์ dungeon EXP 5 ครั้ง เราก็จะมาใช้บัตรรูดปื๊ด นี่คือบัตรรูดปื๊ดนะ 1 2 3 4 5 ใช้อย่างประหยัดเนื่องจากเราจะใช้ใน <laughs> อีกหลายรอบ โอเค เรียบร้อย โอ้โห ง่ายดาย เคลียร์ dungeon ของ 5 ครั้ง 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 บัตรรูดปื๊ด ปุ๊ดปุ๊ด ว้าว แรงขึ้นด้วย เนี่ย ต่อไป เคลียร์กิจกรรม Rush คืออย่างอ่ะ 10 ครั้ง อู้ อุ๊ยเพลงเปลี่ยนด้วยนะ เว้ เดี๋ยวลองเล่นสาวน้อยของเรา <gasps> มีเนื้อเรื่องด้วย เป็นครั้งที่ เฟ้นหา fighter ที่แข็งแกร่งที่สุดของ King of Fighter ได้เปิดฉากขึ้นแล้ว หากทุกคนได้รับบัตรเชิญนี้สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ ใครก็ตามที่กำลังอ่านบัตรเชิญใบนี้อยู่จงกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดให้ได้ล่ะ ฉันกำลังตั้งตารออยู่นะบลูเกาแน่นอนอ่าน <laughs> ว้าว เสียงของเอลิซาเบธ คนที่เรียกตัวเองว่าอาเป็นใครกันนะ ลูเกาไง จู่ๆให้มาเตรียมตัวในการแข่งขันใหญ่แบบนี้ อันนี้เสียงของ ฮอตเหรอ ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ เฮ้อ จะไปรู้หรือว่าเป็นใคร แต่ส่งบัตรเชิญแข่งขัน ค้นหาสุดยอด fighter มาให้ท่านฮอต ฮอต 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 แบบนี้ ถือว่าเป็นคนที่มีสายตาเฉียบแหลมไม่เลว นี่เสียงของเมอร์ลิน เมื่อมีเรื่องหนึ่งที่ข้ามั่นใจ มันก็คือบัตรเชิญใบนี้ไม่ได้มาจากโลกของเรา ถึงจะฟังดูน่าสนใจ แต่ไม่รู้ว่ามันจะอันตรายยังไงก็ไม่รู้
バカ。
นี่เสียงของบันนะคะ ก็เหมือนกับเทศกาลนักสู้ของเบเซลไม่ใช่หรอ ถ้ามันให้ข้าได้ออกไปสู้เป็นหัว หน้าหลังจากไม่ได้สู้มานานแล้วข้าก็เอาด้วย ดิอันเน่ ทุกคนไปงานเทศกาลด้วยกันหรอ แค่คิดก็สนุกแล้ว เข้าใจไหมคิง ไปงานเทศกาลกับดิอันเน่งั้นหรอ ค่ะค่ะค่ะ อะไรกันคิง ทำไมจู่ๆถึงหน้าแดงแบบนั้น เอ๊ะ เปล่านะ ไม่มีอะไร ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ จริงอ่ะ
さてさてさて。
งั้นเหรอ งั้นเหรอ ถึงจู่ๆน่าสนใจ น่าสงสัยนิดนะ <laughs> น่าสงสัยมันก็ไม่ต้องไปก็ได้ เครียดอ่ะละ ว้าว สวยมาก เสียงของคุณบันนี่สุดยอดเลย เฮ้ย คนสวย อ๋อ ฮอตคือไอ้นี่เองเหรอ น้ำหนักไม่ปรากฏวัดเดอร์ โอ้ยน่ารักอ่ะ ทำเหมือนในตัวอนิเมะมากเลยนะเนี่ย โอ้โห ใช้หมูเหรอ ในเรื่องนางเป็นคนบังคับหมูแบบ เอ้ยเหมือนจะมีจุดอ่อนเรื่องระยะทางนิดหน่อยเราต้องเว้นระยะ <laughs> น่ารัก ป้าย่า แรงมาก ถูกใจสิ่งนี้ โอ้ยเผลอใช้พลังขั้นสุดยอดไปแล้ว ย่า ลบลบลบ เป็นแบบพลังแห่งความโมเอะใช่ไหมแบบนี้ อ้าวโอ้ยลบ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  คือแบบเอฟเฟกต์น่ารักอ่ะไอ้โอ้ยลืมใช้เอฟเฟกต์อีกอันนึงโอ้ย น่ารักอ่ะ นี่ก็เป็นนางเอกของเรา ว้าว เหรียญน่าจะเอาไปแลกใช่ไหม <laughs> หรือจะแลกด้วยตัวอะไรบ้างอ่ะ ถ้าแลกด้วยการ์ดนางนี่แบบโคตรเจ๋ง วิเอาน้องไปปั้นดีกว่า สไตรเกอร์ สไตรเกอร์โอ้ซิงกับคิงเหรอ ทำไมซิงกับคิง
さあ楽しもう。僕の炎。
ทุกคนดูฉากหลัง ฉากหลังสวยมาก เขามีความแบบ เดี๋ยวขอลองน้องหน่อย ขอลองน้องหน่อย จะรอดไหมวะ ว้าว นี่ขนาดเวลหนึ่งนะคะ โอ้ยนอนน้องตุยไม่ได้ โอ้โห เยอะจุง มึงแข่งความเท่กับไอ้ พี่เคเราไม่ได้หรอกย่า ตุยไหม ไม่ตุย เดี๋ยวรอมัน burn baby คิดว่าตัวใหญ่แล้วจะมาเตะพี่เคเราเหรอ คนที่เตะพี่เคได้อะมีแต่พี่แม็กซิมาเท่านั้น
くだらねえ。
โอ้ยพี่เคเหมือนเดิมโอ้ยแต่แบบฉากหลังสวยมาก ไปถูกใจสิ่งนี้
さすが俺最
อุ้ยสวยจังเลย
何これ、
ดีอันเน่อ๋อดีเอ็นเน่คือคนนี้อ๋อ
どういうこと？
น้ำหนักไม่ปรากฏอีกแล้ว เสียงกรี๊ดของอันนี้แบบ <laughs> สุดยอด เอาไปเลย10 ดาว
頑張るね。
หึพี่เลียวมาทำอะไรแถวนี้ ไปจนหมดรถชีวิต โอเค
おい。
ไม่ได้พี่เลียวมาคือแบบต้องอ่าน <laughs> เฮ้ยโรเบิร์ตการแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วนะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ หรือว่าสภาพร่างกายมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เออฉัน ไม่ได้โง่ถึงขนาดไม่รู้จักเตรียมตัวร่างกายก่อนแข่งนะ ได้ยินมันว่าสุดท้ายยูริก็เข้าร่วมทีมกับคิงด้วยกัน <laughs> พี่งอนเมียตัวเองเหรอแบบไปอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรไปอยู่กับเมียน้อยอะสาวสวยของเขา ฉันแค่กังวลอะแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราต้องมาสู้กันเองหรอกเหรอ <laughs> เดี๋ยวพี่โรเบิร์ตก็หยวนหยวนให้น้องยูริสิ หืมงั้นหรอกเหรอก็เป็นไปได้แฮะถ้าเธออยู่ในทีมเดียวกันกับคิงแล้วก็นะเอ้ยเดี๋ยวพี่เลียวก็ต้องไปสู้กับไอ้เจ๊คิงเนี่ยวอมือให้หน่อยนะคะเจ๊คิงเขาแบบ เออต้องทะนุถนอมนิดนึง ว่าไงนะที่เมื่อกี้ไม่คิงเหรออ้าวชื่อเหมือนกันอีก พวกเธอเป็นใครกันน่ะคนสวยค่ะใครงั้นเหรอแล้วก็พูดพวกเขาเราเหมือนกันนี่หัวหน้ากลุ่มอัศวินกำจัดของเหลือท่านว่าไงล่ะ <laughs>
やれやれ。
เออหมูตัวนี้ เขาลงกันขันด้วยอะไรเดียวมันเกิดเลย <laughs> <laughs> ใช่กับไฟเตอร์เมื่อกี้กันก่อนเธอโอ๊ยมีดอกกุหลาบมาให้โอ้ยดอกกีบดอกไม้มาให้น้องอลิซาเบธด้วย ที่บอกว่าคิงเข้าร่วมการแข่งขันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเหรอคะ หนูเธอเป็นแฟนคลับของคิงงั้นเหรอนี่คือการแข่งขันที่ส่งประเทศให้ดูเด็กเท่านั้นการลงเรียนเป็นเรื่องนี้
よっしゃ
นั่นแหละเป็นไปไม่ได้นี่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 น่ะ เสี่ยวหมูตอนทั้งหลาย <laughs> พี่เจ้าไว้ดีนะแกเด็กก็จะเกี่ยวกันสมุนแล้วก็เที่ยวกันที่
おもろいな。
โอ้ ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครก็คงอยู่ประมาณนี้การแข่งขันนี้พิเศษได้ด้วยแกร่ง ทำนองเพลงแบบเพื่อแบบโคโลโบนี้
時間の無駄だ。
เอ้ยไม่อยากสู้กับพี่เลียวอ่ะ พี่เลียวหนูขอโทษขอโทษ อย่างเงี้ย มันลุมฉันทำไมเรา
僕の炎。
เราเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอไอตัวทั้งหมดเรา น้องนี่ต้องเข้าใจว่าน้องฉันเวลน้อยอยู่มาลุมน้องก่อนดิอุ้ยได้เสื้อ มาลุมน้องน้องก็ตุยน้องเวล3อยู่อะเดี๋ยวค่อยกลับมาแก้ด่านแล้วกันตะกี้เขาบอก10 ครั้งใช่ไหมไม่ได้บอกว่าผ่าน10 ด่านด้วยวะเออก็ผ่านอยู่นี่เออ โอเคไฟเตอร์ทั้งหมดรอดชีวิต รอดนะมึงมึงต้องรอดนะมึง ว้าว อาจารย์ขอน้ำหน่อยลูกอาจารย์นี่เลย อยากขายแพงนักสิอาจารย์ โอ้สูง210 เซนติเมตรเลยเหรอมึงเป็นไททันหรือเปล่าวะ อย่าบอกว่าเดี๋ยวก่อนฉากหลังแบบนี้อย่าบอกว่านางเข้าแก๊งกับยามาสกินะ
なあ。
เดาผิดค่ะ เดี๋ยวโอป้าจะตามพวกเธอไป โอ้ยคุณพี่ยิ้มแบบนั้นแล้วแบบ <laughs> ละลายละลาย เมื่อกี้ว่ามึงแค่พิสูจน์ฝีมือกันกันแล้ว ทำน้องน้องพระเอกกูตุยมาแล้ว เรื่องสามมันมาลุมกันโอ้ เวลาที่ใช้
You win!
โอโรจิในการเป็น striker เนี่ยต้องกะ พื้นที่ดีๆนะ เพราะว่านางแบบ ชอบไปไกลตลอดอุ้ยถ้าเป็นตัวอื่นยังแบบอยู่ใกล้ๆเราใช่ปะแต่เป็นอิรุจิโอโรจิเนี่ยแบบโอ้ย ต้องเผื่อไว้อีกสัก 2-3 เมตรมั้ง โอ้ยเกือบไป อ๋อ นี่ เออ ใช่ อันนี้ครั้งที่6จริงเลย ไปเจอทั้งหมดรอดชีวิตไป
食えるんか？ああ。
失うなよ。
ลูมอีกแล้ว
絶対負けねえ。
โคตรสูง อ๋อ ถ้าเคลียร์เราไม่สามารถแบบกลับไปทำด่านเดิมได้ เอ้ย พลาดไปแล้ว2ด่านช่างมันเถอะ
やった。しゃあねえな。
โอป้าตามตัวอยู่ดี คิง เราบอกเราต้องสู้กับป้าคิงอ่ะ ไม่ <gasps> เป็นไร พี่เลียวเราก็จัดการมาแล้ว จัดการป้าคิงคงไม่เป็นไรมั้ง ไม่โกรธกันนะคะ
さあ、楽しもう。
คือแบบทำไมอ่ะ โอ้โห น้องได้ตุยอีกเลย
何かが間違ってる。
โอ้ my goodness ไม่เป็นไรลองใหม่ได้หรือเปล่า เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออได้สักที
舞い上がれ、僕の炎。
เยี่ยมค่ะทุกคนเก่งมากปรบมือปรบมือแปะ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 
ああ。
バケ
ほう。おい。
คิงวงเล็บ KOF อยากไปชิมอาหารฝีมือของพี่คิงเหมือนกันอ่ะ อืม ใช่ complete มา7ต้องทำอีก2 เออ3สิ
ほう。
อุ้ย อุ้ย
なあ。
いい加減にしろ。
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำเป็น อีกคลิปที่ลงแจก story ตรงนี้แล้วกันนะ
さあ、楽しもう。
ว่าตอนนี้จะเน้น quest ก่อน
Ready, go!
僕の炎。
Go!
さてさて。
เล่นครบยัง เออด้านนี้ด้านสุดท้าย โอ้ยทำไมเล่นเยอะจังเลย ว้าว
そんな。
สู้กันในงานไว้ โอ้
何か間違ってる。
อันนี้มันโหดพอตัว ผ่านด่านก็พออะ เออ ไม่ตุยมันรู้ไป
舞い上がれ、僕の炎。
เรียบร้อยรับรางวัล วู้ฮู้ เดี๋ยวรอตอน 11 โมงนะคะ เราจะมาทำเพลงนี้กัน ดังถึงแล้ว <sighs> เอาเลยนะ โอ้ยเป็นตัวแดงเลย
わいのまんじゅう分けたろか？
見せてやる。遊びはもう
華麗。覚悟はいい。
ワイので負けるわけ。
นี่ขนาดเพิ่มอัตราการ drop แล้วนะฉันยังไม่ได้เลย เว้
言っとくが、俺はただの豚じゃねえ。残飯処理騎士団団長ホーク様だ。じゃあ行こうぜ。
行ってきます。
วิทำเหมือนพี่เลียวเลยหรือเปล่านะ ตาย
Ready, go!
さすが俺最高。
Stage clear!